สวัสดีครับ เจมอาร์ตกลับมาแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาพร้อมกับร้านค้าความมืดนะครับ เราก็จะรีวิวอย่างรวดเร็วเพราะของมันเยอะมากๆและของมันดีมากๆเลยนะครับ ไม่อยากให้เสียเวลาในการแบบว่ารีวิวนะไม่งั้นจะยาวเกินไปนะครับ ของร้านค้าความมืดนี้ก็มาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะครับ เมษายนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ยี่สิบเอ็ด เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคม ยี่สิบเอ็ด เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคมจำไว้นะครับ ส่วนลด ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะ ก็ใครดวงดีก็เอาส่วนลดไปเยอะๆ ใครดวงซวยก็เอาส่วนลดไปน้อยๆนะครับ ไอ้พวกเด็กกินขอให้มันได้ส่วนลดน้อยๆสาธุนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภานะครับ ก็ของดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ ชุดสวยๆเยอะมากนะ ชุดวินอยู่ในกิจกรรมนี้ด้วย ร้านค้าความมืด เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เริ่มเลยดีกว่า อันแรกนะครับ เราจะไปรีวิวพวกแบบกระเป๋า แล้วก็คอลเลกชันทั้งหลายก่อนครับ อันแรกก็คือตัวนี้ Flashing Wing นะครับ ก็เป็นกระเป๋าที่น่ารักมาก กระเป๋าปีก ปีกดำ <coughs> อันนี้ก็ออกแบบไปจากประเทศไทยนะครับ เพราะเราอยากเห็นคนไทยบินได้ นี่ นี่ น่ารักนะครับ ราคาที่ สามเก้าเก้า เพชร ราคาเต็มนะ ไปคิดเอาเองแล้วกันนะครับ ก็หารสองคือแพงสุด หารสิบคือถูกสุดนะ ก็คือหารสองก็คือ สองร้อย เพชรอะแพงสุดที่น้องจะแบบซื้ออันนี้นะครับ ส่วนถูกสุดที่น้องซื้ออันนี้ก็คือ สามสิบเก้า เพชร สี่สิบ เพชร อะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> นี่เป็นกระเป๋าที่พี่ติดดาวไว้ก็ชอบสองอันนี้ นะครับ ต่อมาสกายบอร์ดนะครับ <coughs> ระดับสี ส้ม นี่ เอาค้างอีกครับ <coughs> ยิ่งแบบรีบๆรีวิวอยู่ เฮ้ย มันยิ่งค้าง ไม่ อยากจะขอ คอมใหม่ ซะเหลือเกิน <coughs> กลายว่าตัวนี้นะครับ Blazing Flash Skyboard ใครจำได้ก็คือไอชุดดำอะ ชุดดำที่เท่ๆ ที่แพงๆอะ นะ ตัวนี้แหละ ต่อมาอันที่สามเป็นท่าทางนะครับ ท่าทางระดับสีฟ้า <coughs> เอ้า ออกมาทำไม ท่าทางระดับสีฟ้าก็เลี่ยนไกลหน่อย อ๋อลืมบอก สกายบอก สี่เก้าเก้า นะครับ จะบอกราคาไว้ ถ้าทางคือท่านี้ นะ เหมือนจะเป็นดีเจ โยโย่ <coughs> เนี่ยท่าทางถูกมากสองเก้าเก้าเพชร ลดมาเหลือแบบสามสิบเพชรท่าทาง นะ ต่อมา <coughs> จะมีเป็นแบบ อะไรกันสกายบอร์ดมีอันหนึ่งนี่หว่านะสกายบอร์ดอันนี้ <coughs> ใส่แปด นะ สุดแว้นสุดงั้นของเรา อันนี้อยู่ที่ราคา หกเก้าเก้าเพชรนะครับหกเก้าเก้า แล้วก็มีไอซ์วอลนะครับ อันนี้พยายามคัดอันเด็ดๆมาให้ดูนะ ไอวอลไซเบอร์แทง ตัวนี้นะเป็นไอวอลแบบ เหมือนรถถัง แต่ยิงออกมาเป็นสีนะครับไอซอลที่สี่เก้าเก้าเพชร นะ ขอตัดรีวิวไปแล้ว <coughs> มีถ้ายังมีไอ้นี่เหลืออีก มีล่มนะครับ ขอเปลี่ยนนี้อันไหนดีอันไหนดี ตามมากัน <coughs> มีล่มระดับสี ม่วง ในชื่อล่มฟังกี้ อันนี้ก็ของใหม่ อยู่ไหน <coughs> เนาะ อ๋อไม่ใช่ล่มฟังกี้มันไม่เป็นไอ้นี่มันเป็นอุปกรณ์ใส่ตัว นะโอ้ งง <coughs> โอเคเอาใหม่ มาแฟชั่นกันได้ละ นะครับเริ่มจากทรงผมก่อน นะทรงผม Ash Flash นี่เป็นทรงผมระดับสีม่วงที่ค่อนข้างสวย นะครับมีทั้งของผู้ชายและของผู้หญิง <coughs> ก็คือ ทรงผมนี้ นี่ เป็นทรงผม ไล่สีนะครับ สวยเลย <coughs> อันนี้อยู่ที่หกเก้าเก้าโทเค็นไอ้หกเก้าเก้าเพชรนะครับ ความจริงมันจะมีของผู้หญิงด้วย
I know, I know, I'm smarter than most people, but I don't like to brag.
อันนี้
I know, I know, I'm smarter than most people, but I don't like to brag.
แล้วกัน นะ ยูยูยู <coughs> มันจะแยกกันนะของผู้ชายผู้หญิงจะใส่ร่วมกันไม่ได้นะครับสำหรับทรงผม นี่เป็นนี้ไอ้น่ารักว่ะโคตรน่ารักใส่อันนี้แทนเดียวน่ารัก ติดดาวให้ด้วยเย้ หกเก้าเก้าเท่ากันนะครับ <coughs> เดี๋ยวอีกอันนึงคืออันนี้ อันนี้ใส่แดงผู้ชายผู้หญิงร่มฟังกี้ที่ตะกี้หาไม่เจอเพราะมันไม่ใช่ร่ม ไม่ใช่แบบว่าพาราชูทแต่มันเป็น ร่มจริงๆนะร่มก็คือร่ม <coughs> <coughs> ต่อมา แพ็คเยอะเหลือเกิน เริ่มจากอะไรก่อนดี <coughs> ไปแพ็ค ไล่จาก โอ้โห โอ้โห ไกลอะ <coughs> แต่ไม่เป็นไร รีวิวอย่างรวดเร็ว นี่ขนาดรีบรีวิวหกนาทีเลย ชึบ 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 น่าจะเลยอะโอเค <coughs> เริ่มรีวิวกัน เริ่มจากสีม่วงนะครับ สีม่วงก็จะมีตัว <coughs> โอ้โหเยอะ อ่า ตัวนี้นะครับ แพ็คไหายนะสีขาว แต่ตัวแพ็คไหายนะสีขาวเนี่ยมันจะอยู่เป็นกล่องนะ กล่องละสี่สิบเพชร แล้วก็ไปสุ่มอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดใครอยากได้ อีกอันนึงจะเป็น <coughs> นี่ เซ็ตกระต่ายนรกนะครับ อันนี้เป็นกล่องเช่นเดียวกัน กล่องละสี่สิบเพชร ไปสุ่มเอาอีกทีหนึ่ง นะ ส่วนอันที่ไม่เป็นกล่อง อันหนึ่งจะไม่เป็นกล่องละ อันหนึ่งก็คือจะมาเป็นชุดให้เลือกได้เลยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่ <coughs> อ่ะแป๊บนะ เยอะ เหลือเกิน อยู่ไหนพี่ อันนี้นะครับ แพ็คเพิ่งทมินผู้ชาย ตัวนี้ก็อยู่ที่ เก้าเก้าเก้า เพชรนะครับ ก็คือถ้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ ห้าร้อย เพชร ถ้าลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้องก็เหลือ ร้อย เพชร นะ ต่อมาก็มาต่อด้วย พังสเตอร์รันเนอร์ก็มานะครับ พังสเตอร์รันเนอร์ก็ เก้าเก้าเก้า เพชร เพราะฉะนั้นดวงดีก็เหลือแค่ร้อยเพชร ตัวนี้เป็นชุดที่ต้องมีอ่ะ เอาง่ายๆแล้วกัน ใครไม่มีก็ ควรจะต้องซื้อ นะ ไม่ซื้อก็ไม่รู้เหมือนกันจะว่าไงแล้วนะ เหลือ ห้าร้อย เพชร คือแบบแพงสุด ห้าร้อย เพชร เอ็ม ซี Street King อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่เสื้ออย่างเท่ กางเกงก็โอเค เห็นคนชอบใส่เสื้อกันสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ เก้าเก้าเก้า เพชรเช่นเดียวกันสำหรับราคาแพงสุดนะครับ <coughs> ต่อมาดับม่วงก็จะมีปั๊บปั๊บปั๊บขอไล่ดูก่อนนะ โอเค อันต่อไปน่าจะเป็นแพ็ค แพ็คที่ คุณคุณ คุณ คุณคุณหาก่อน อยู่ไหนวะ น่าอยู่แถวนี้ นี่ Pack Sunset Explorer นะครับ ตัวนี้ก็เท่ดีนะครับ ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยด้วยนะ ว่าแล้วก็เปิดเลยดีกว่า <coughs> นี่นะชุดสวยดี กางเกงสวย ทรงผมสวยนะสามารถไปใช้ได้ ตัวนี้ Sunset Explorer ก็ไม่แพงเลยนะครับ เพราะราคาอยู่ที่ เก้าเก้าเก้า เพชรเท่าเดียวเท่ากันนะครับ <coughs> ต่อกันที่ ต่อกันที่เอ่อสองชุดนี้นะสองชุดนี้ อันนี้ก็ เอ้ยไม่ใช่สองชุดนี้ <coughs> น่ารักมากนะชุดนี้ก็เป็นชุดแบบแนวแบบทั่วไปทั่วไปนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้กับอีกหลายชุด นึกถึงแบบพี่แจ็คสันวันนะก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้นี่ก็แนวแบบเคป๊อปเช่นเดียวกันนะสองตัวนี้ก็เก้าเก้าเก้าเพชรราคาเท่ากันนะครับ ทั้งคู่ ต่อมา <coughs> แพ็คนี้นะครับแพ็คนี้ <coughs> แพ็คนี้เป็นของฟรีนะครับ กิจกรรมช่วงเดือนมกราใครที่ทำไม่ทันนะครับ ก็สามารถมาซื้อได้ในราคา เก้าเก้าเก้า เพชรนะใครทำทันก็คือรับฟรีไป ตัวนี้ก็สวยมากเลยนะครับ เป็นหนึ่งชุดผู้หญิงที่สวยเลยทรงผมก็เท่นะสวยทั้งตัว แจกไปแล้ว ใครทำไม่ทันก็สมน้ำหน้านะช่วยไม่ได้ อีกอันหนึ่งเป็นแพ็คไหนวะแพ็คไหนวะอันนี้ <coughs> Pulse Rider นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็น่ารักดูดิ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าเก้าเก้า เพชรเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นของใหม่ เป็นแพ็คที่แบบยุคปัจจุบันปัจจุบันนะครับ มีหน้ากากก็ด้วยเอาไว้กัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ชุดที่แบบมีกางเกงยีนพร้อมเล่นสงกรานต์โอ้โห สั้นเสมอเหลือเกินตัวนี้นะชุดจะเป็นแนวแบบปัจจุบันนะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้นะน่ารักดีอืม <coughs> ต่อมา ต่อมาต่อมา ต่อมาที่เหลือมันจะเป็นเซตสี Purple Plus นะครับ ก็คือสีม่วงบวกนั่นเอง อันนี้อยู่บนบน <coughs> โอ้โหบนไปบนไปใกล้ละใกล้ละ หาแป๊บนะ อ่ะแพ็คนี้นะครับ อันนี้ก็ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเช่นเดียวกันนะครับ ก็แนวแบบชุดแบบสีสันสดใส เคยมาขายแล้วตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิด ฮึบ ต่อมาเป็นระดับสีทองนะครับ อันนี้คือที่เป็นไซส์ก่อนนะ เดี๋ยวจะมีเป็นแบบชิ้นอีก <coughs> สีทองก็เป็นแพ็คไหนวะ หาก่อนนะ ไม่ค่อยชุน ไม่ค่อยคุ้นกับแพ็คทองเท่าไหร่ อ่ะ แพ็คนี้ อ๋อ พี่ของพี่นี่เองนะครับ บอกเลยว่าใส่สบงและทรงพลังสำหรับชุดนี้ อันนี้ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งสี่เก้าเก้า เพชรนะ ใครอยากเป็นของพี่ก็ซื้อได้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย เพชร <coughs> ส่วนอันอื่นนะครับ มาตัวละคร ชายบ้าง
Iris is the name you
There are no limits.
Don't forget me. I'm Sotung Am.
จะมีหน้ากากนะครับ หน้ากากที่เป็นหน้ากากระดับสีม่วงนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจเป็นตัวใหม่ตัวเก่าขอดูแป๊บนึง <coughs> ฮึบฮึบนี่ อ๋อ ของใหม่ ของใหม่ เอาหน้ากากตัวนี้เท่ จำได้ละ ให้ดู นี่จะเป็นแบบผ้าปิดปากแบบนี้นะ เปิดหูมา อันนี้เท่ เท่ เท่ เสียบไป <coughs> อย่างเท่นะครับ ก็คือปิดเกือบทั้งหน้าเลยสำหรับตัวนี้ อันนี้ที่เจ็ดเก้าเก้าเพชรนะ <coughs> นี่ต้องเปิดก่อนเพราะจะโชว์ลายเพ้นท์ระดับ Purple Plus นะครับ ชื่อว่า Flash in Darkness ตัวนี้ ไอเอา ไม่เป็นไร ใส่ใหม่ นี่ เป็นตาดำแบบมีเอฟเฟกต์โคตรเท่ตัวนี้ เอฟเฟกต์ตาแดงแบบใหม่นะ แดงแบบดำด้วย เห็นเพื่อนเราชอบไปใช้ตาดำ ตาดำแบบไม่ได้นอนกัน <coughs> ตัวไหนนะ ตัวเก่าๆแล้ว ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี้ มีอันนี้ที่ใช้บ่อยๆ นี่มันเป็นแบบเวอร์ชันอัปเกรดของตัวนั้นนะครับ ก็คือเป็น <coughs> ตอนนี้ เท่ เสร็จไปเลย อันนี้ที่เจ็ดเก้าเก้าเพชรนะครับ แล้วก็จะมีเสื้อวินนี่กับกางเกงนะครับ กางเกง กางเกงไม่ได้เสพไป กางเกงวิน <coughs> เกมความจริงไม่ใช่กางเกงวิน เป็นกางเกงลายมังกร นี่ เสื้อชื่อว่าเสื้อวินมอไซค์ตรงๆใช้ทั้งผู้ชายผู้หญิงก็เป็นวินมอไซค์เท่ๆไป กางเกงก็เป็นกางเกงลายมังกรนะ อันนี้ทรงเดียวกับพังสเตอร์รันเนอร์นะครับ อย่างเท่ กางเกงอยู่ที่เก้าเก้าเก้านะครับส่วนเสื้ออยู่ที่หนึ่งสี่เก้าเก้านะครับลดมาก็เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าหรือว่าเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วแต่ดวงน้องนะ ราคาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ซึ่งไอตัวเสื้อนี้นะครับในในเสื้อมาแล้วท่าทางต้องมาด้วยท่าทางนี้ นี่แง้นใส่แง้น <coughs> ท่านี้มันจะค้างอยู่นะมันจะค้างท่านี้ตลอดน้องก็สามารถมาถ่ายรูปได้นะครับก็เป็นแก๊งเด็กแว้นนะ มอไซค์จะไม่ใช่ทรงเชงนะอนาคตจะมีไหมไม่รู้แต่ว่านี้ก็น่าจะแว้นสุดใน Free Fire แล้วทรงมอไซค์ตัวนี้ นะ <coughs> เป็นขี่แบบซูเปอร์แมนเฟี้ยวเหลือเกิน อันนี้อยู่ที่หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเพชรนะสำหรับท่าทาง อ๋อมีอีกท่าหนึ่งนี่หว่าเป็นท่าแบบสีฟ้า <coughs> ลืมรีวิว ชื่อท่าว่า Swaggy V Step นี่วะ อ่าท่านี้ น่ะน่ะน่ะอืมอืม ดูทีปั๊บ อันนี้ที่สองเก้าเก้าเพชรเท่านั้นนะครับนอกจากของพวกนี้ก็ยังมีกล่องโทเค็นปืนกล่องโทเค็นเอ่อสมุดอะไรเยอะแยะมากมายก็สามารถไปดูได้นะครับอันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างของที่ เอามาโชว์เฉยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ตาม Facebook YouTube ไอ จี TikTok ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า